เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ นักเรียนสระอัวนะคะ ในชั่วโมงนี้ครูจะให้ทำแบบฝึกหัดนะคะ เปิดเข้าไปหนังสือเล่มนี้นะคะ เล่มสีแดงนะคะ เปิดเล่มสีแดง นะคะ เปิดเข้าไปหน้าที่ เห็นไหมคะ106นะคะ หน้า106เรามาดูข้อ1ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน เห็นไหมคะ มออัวมัว อ่านตามคุณครูนะคะ รออัวรัว กรออัวกัว ทออัวทัวไม่เอกทั่ว ขออัวขัวไม่โทคั่ว สออัวยอสวย นออัวดอนวด สออัวมอสวม ขออัวบอขวบ ดออัวงอดวง ชออัวยอช่วยไม่เอกช่วย ขออัวนอขวนไม่เอกขวน หออัวงอห่วงไม่เอกห่วง ทออัวมอทวมไม่เอกท่วม ลออัวงอลวงไม่โทล้วง ตอรออัวจอตรวจ พอรออัวนอพวน กรออัวดอกวด ปลออัวกอปวก หอลออัวมอหลวม ตออำตำ ลออัวจอหลวด ตำรวจ ตอรออัวจอตรวจ ตอรออาตรา ตรวจตรา ทอองอทอง มออัวนอมวนไม่โทม้วน ทองม้วน คออัวรอควร ทออำทำ ควรทำ มอแอแมไม่เอกแม่ วออัววัว กออินอกิน ถออัวถั่วไม่เอกถั่ว ลออิมอริม ลออัวลัวไม่โทลัว แม่วัวกินถั่วริมรั้ว สออาวอสาว สออัวยอสวย ชออัวยอช่วยไม่เอกช่วย นออัวดอนวด หอไอไหไม่โทให้ ทออัวดอทวด สาวสวย ช่วยนวดให้ ทวดนะอันนี้คือนักเรียนให้ฝึกอ่านอย่างนี้นะคะ อ่านสะกดหรืออ่านเป็นคำก็ได้ คนไหนอ่านได้ก็อ่านเป็นคำไปเลยนะคะ ข้อ1ต่อไปข้อ2นะให้นักเรียน เห็นไหมคะ เติมสระอัวแล้วฝึกอ่านคำนะ แล้วก็ทำข้อ3นะคะ คัดคำให้สวยงามนะคะ แล้วก็มาข้อ4เติมคำ เติมตัวสะกดให้คำมีความหมายนะคะ ข้อ4แล้วก็มาทำข้อ เห็นไหมคะ มาทำข้อ 5 ให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องนะ เขียนลงไปแล้วก็ข้อ 6 แล้วก็หน้านี้เลยทำจนถึงหน้านี้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ ในชั่วโมงหน้าเราจะมาขึ้น นะ ชั่วโมงหน้าเราจะมาขึ้นสระอะกันนะคะ ชั่วโมงนี้เอาแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ